ช่วงนี้งานก็เข้าเยอะนะครับทั้งงานของวงแอนวงบอย วงใจเกินร้อยแล้วก็วงแอน นะครับ ผู้จัดการคนเดียวสู้ชีวิตมาก มูเจ้าไปให้กำลังใจ อันผู้จัดการนิ้วเนี่ยด้วยครับเดี๋ยวนี้เล่าสิขออันลดหน้าที่เล่าอันในการเป็นแอดมินแล้วขอเป็นผู้จัดการรับงานอย่างเดียวได้บ่ แต่ผมก็หาคนมาช่วยแหละครับเพจต่างๆก็มีน้องเจก็ช่วยกันทำนะครับแล้วก็พี่นิวแล้วก็เมนมอาร์ตก็จะเป็นนมอาร์ตบาวนนก็จะเป็นภาคสนามนะครับส่วน แอดนิวจริงๆแล้วก็คือเป็นผู้ดูแลเพจนะฮะอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆที่เป็น งาน artwork นะครับ แล้วก็น้องเจตัดคลิปต่างๆน้องมัดเบิ้งเพจซอยกัน แต่ว่าพี่นิว แต่ก่อนพี่นิวเป็นผู้จัดการรับงานให้เฉพาะแค่วง ใจเกินร้อยแต่ตอนนี้ดูดูแลวงแอนด้วยและช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ ช่วงช่วงยังบ่รู้หูแต่ว่าแบบงาน คือวันหนึ่งรับโทรศัพท์ ทั้งสองวงเกือบสี่สิบห้าสิบสายอย่างต่ำ เรากับมีหน้าที่หลักของเรามีงานประจำของเรานั่นก็คืองานบริษัทเรา แต่เราก็ จัดการได้ดีอยู่ นะครับไปให้กำลังใจเราในเด้อ ถ้าเราแต่ว่าเราเห็นงานหนักเท่าใดเราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ใช้ดีทุกตัวเลยนะคะ confirm ต้องลองค่ะลองใช้แชมพูตัวใหม่ดูนะครับแชมพูปูริสายเป็นออร์แกนิก นะเป็นสูตรออร์แกนิก ลองไปใช้ดูนะครับไปที่เพจบอสแคร์ มีไปค่ะครับผม อ่าผมตอนนี้ผมอยู่ที่ผมมีแค่ครีมอาบน้ำครับอันนี้คือครีมอาบน้ำนะฮะได้เยอะกว่าเดิม ได้เยอะกว่ารุ่นธรรมดารุ่นดั้งเดิมตัวนั้นจะเป็นดีล่าสกินใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นตัวใหม่ปูริสายจะเป็นสูตรออร์แกนิกนะครับ shower gel ปูริสาย shower gel ห้าร้อยมิลลิลิตร ได้เยอะกว่าเดิม ได้ได้หลายกว่าเก่า ได้เยอะกว่าเดิมครับผมแล้วก็ราคาก็ลดลงด้วยวันนี้ไม่แน่ใจว่าโปรยังไง ไปดูพี่บอยมันขึ้นอยู่ดงไว้ผอมลงมากไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปด้วยเลยแม่หรอก สามขวดเก้าร้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฟรีค่าส่งวันนี้วันเกิดผู้จัดการโอ ต้องต้องไปที่เพจบอสแคร์เดี๋ยวผมปักหมุดให้ก็ได้เผื่อมีคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ อ่ากดใครอยากสั่งบอสแคร์กดลิงก์ที่ปักหมุดนี้ได้เลย นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นวันเกิดของผู้จัดการโอแล้วก็เปิดตัวแชมพูตัวใหม่ด้วยนะครับแชมพูตัวใหม่ แต่อยู่ที่ผมไม่มีนะต้องไปดูที่หน้าเพจนะครับ สูตรออร์แกนิก ปุริสายนะครับเป็นเป็นเป็นตัวใหม่แชมพูตัวใหม่แต่ตอนนี้ของผมมีมีครีมอาบน้ำหอม หอม หอมเย็นเย็นสบายแบบผ่อนคลายอาบแล้วสดชื่น มันเป็นครีมอาบน้ำกลิ่นสมุนไพร อาบสิรู้สึกแบบว่าคือยังยุนโรงแรมหาดาวอย่างประมาณเนี่ย บอสมีคนปลอม TikTok บอสค่ะ คนติดตามก็ต้องใช้วิจารณญาณนะ บอแมนติดตามซุ่มซี่ซุ่มหาต้องเบิ่งคักๆก่อน นะครับ ดูที่ผู้ติดตามอ่ะผมมี TikTok เดียวนี่แหละ เอ บี Story โพสต์เลย แคปโพสต์ที่หน้าเพจเราเลยว่ามีคนปลอม วันที่สิบเก้าเมษายนจะไปดูเจอลูกบอยไม่ค่อยได้เจอหน้าเวทีเลยแม่ขอ แม่ป่วยแต่เดี๋ยวนี้ท่านเสียแล้วอ๋อครับผม ของเก่าสั่งมายังใช้ไม่หมดวันนี้ ต้องสั่งของใหม่อีกอุ้ยใจดีมากเลยพี่กุ้งคือบ่เห็นปกติสิขันไปทั้งทาบอทั้งอย่างสิเห็นพี่กุ้งเด้ คือบ่เห็นอยู่ไปหนองคายเมื่อคืนนี่เขาไปบันผือ ยาสระผมใช้ดีมากใช่ครับผม ใช้ดีต้องใช้แต่นี่เป็นเป็นตัวเดิม ตัวเดิมเราก็ยังจะ อ่าตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับเดี๋ยวแกะออกให้ดูอันนี้เป็นตัวเดิมแชมพูของ Boss Care แต่เราเปลี่ยนแบรนด์แล้วก็จดอย.จดแจ้งใหม่ นะครับจดอย.ใหม่เป็นปุริสายแต่ก็เป็นสูตรออร์แกนิกเหมือนกัน นะครับก็จะเปลี่ยนรูป กล่องแล้วก็ ขวด product ใหม่อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับ น่าจะขายราคาเดียวกันผมไม่แน่ใจเรื่องราคาต้องกดลิงก์ที่ปักหมุดไปสอบถามแอดมินเดอร์ พกแบบนี้ ในห้องน้ำมีแบบนี้ไว้ในห้องน้ำจะหรูหราหมาเห่ามากครับ หงหงยี่หลี หงหงเลย ต้องนี่ไปตั้งในห้องน้ำ เอฟ ซี แอนด์ บอย คิดถึงเจอเจอกันครับบอสวันอาทิตย์เจอกันนะครับครับผม สิไปออนทั่วรอบรอบต้นเดือนเมษานี่คือย่านฝนแท้เขาบอกว่าพายุเข้า อย่าเห็นมีฝนเด้อ ใช้ดีมากกลิ่นหอม แมนครับกลิ่นหอมหอมแบบผ่อนคลายไหม เราเหนื่อยจาก การงานความเครียดจากการเดินทางจากรถติดจากมลภาวะจากปัญหาจุกจิกที่อยู่รอบตัว เข้าเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยคอยเข้าได้อาบน้ำแล้วเปิดคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบค่อยชอบน้ำอุ่นนะบอกตรงผมสิมักน้ำเย็นๆแล้วก็ครีมอาบน้ำหอมๆฟองเยอะๆแชมพูหอมๆฟองเยอะๆผมมักแล้วผมก็สิมักแบบอาบน้ำไปด้วยล้างห้องน้ำไปด้วย มันก็เป็นการผ่อนคลายนะทุกคนวิธีการคลายเครียดของแต่ละคนมันมันบอกคือกันเด้ คุณบีสั่งไปหรือยัง ห้องน้ำจะได้ห้องห้อง ห้องน้ำสิได้มาเฮา ตัวใหม่ขายถูกกว่าตัวใหม่สามขวดเก้าร้อยตัวเก่าสามขวดหนึ่งพันอ๋อใช่ครับตัวใหม่สามขวดเก้าร้อยนะฮะอ่าบอสแคร์เนี่ยสามขวดหนึ่งพันนะแต่ปูริสายเนี่ยสามขวดเก้าร้อยเราปรับราคาลงมาที่สำคัญเนี่ยครีมอาบน้ำได้เยอะกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับพี่โนครีมอาบน้ำตัวเดิมมันแค่สี่ร้อย มิลลิลิตร แต่อันนี้มันห้าร้อย มิลลิลิตร นะฮะห้าร้อย มิลลิลิตร shower gel มันเป็นขวดทรงกลม เออคันเป็นแบรนด์ทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นขวดแบนแล้วมันดูขวดใหญ่ได้เยอะ แต่ดูที่ปริมาณครับเต็ม จูข้อเลยตันจุลู นะแต่มันเป็นทรงกลม ครับมันเป็นทรงกลมคือผมคิดว่ามันมันพกพาสะดวกแหละ เออทุกคนอย่าหลงกับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันต้องดูปริมาณจริงแล้วก็ดูคุณภาพ เออบางคนก็สิว่าแบบไปเห็นแบบสินค้าทั่วไปมันจะเป็นขวด ขวดแบนๆเปๆแม่นบ่มันก็สิเบิ่งคือยังขวดใหญ่ใดหลายจุกๆแต่ จริงๆอันเนี้ยคือเราทำเพื่อ เพื่อความเวลาเราเอาไปตั้งไว้ในห้องน้ำอ่ะมันประหยัดพื้นที่ นะครับ มันประหยัดพื้นที่ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับสอบถามราคาจากแอดมินนะครับผมสอบถามราคาแอดมินครับ ที่แรกว่าสิมาไล่เหรียญซื้อได้บ่ได้ว่าสิมาขายของ พอดีมื้อนี้วันเกิดผู้จัดการโอก็เลยอยากให้ไปให้กำลังใจเรา เรากำลัง เออ พี่โอจริงๆแล้วเขาก็มีบริษัททำงานบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งนะครับเป็นบริษัทใหญ่ด้วยก็ตำแหน่งระดับสูง เงินเดือนก็หลายแต่เดี๋ยวนี้ ตัดสินใจมาซื้อบ้านอยู่สารคามเลยเพราะว่า ให้มาบริหารโรงแรมให้แล้วก็มาบริหารผลิตภัณฑ์ให้แล้วต่อไปเนี่ยเร็วๆนี้ก็จะมี อ่า คาเฟ่แล้วก็ห้องประชุมคือมันโตขึ้นไงครับ น้องก็เลยจำเป็นต้องจำจะจำใจต้องต้องเลือก มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดูแลทุกอย่างให้ให้มันดี นะครับ